ริมสระเพราะว่าลมพัดมา
เหมือนมันไม่อิ่มเลยไอ้บ่อเนี่ย
มากิน ฝน เนาะ โปรยปลายมา
เหมือนฝนจะลงเม็ด
โปรยปลาย
ปลาแดงๆทั้งนั้นเลย สวัสดีค่ะ พาทุกคนมาสุขใจยามเย็นนะคะ พักผ่อน กับบรรยากาศการให้อาหารปลา ให้หมดไปแล้วเพิ่งถ่ายนะคะ <laughs> ถ่ายไม่ทัน ปลาเยอะมาก สวัสดีจ้า ปลาแดงๆทั้งนั้นเลย เป็นปลาทับทิม ตัวน่าจะประมาณสัก3 นิ้วได้ไหม2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่งปะ <laughs> 3 นิ้ว ทำไมมันมืดอะ โฟกัสใหม่ โฟกัสใหม่ กับบรรยากาศนะคะ ยามเย็นนะคะ บ่อนู้นให้แล้ว แต่บ่อนู้นเป็นปลาเล็ก อันนี้ก็จะโตกว่านิดนึง ทักทายทุกคนเลยจ้า พี่เมตตา พี่วรินทร์ ที่ไหนคะ โคราชจ้ะ ปลาเยอะจัง ใช่แล้วจ้ะ ปล่อยเยอะจ้ะ เพลงจะปล่อยกี่โมงครับ 6 โมงจ้า กำลังทำกับข้าวคนสวยมารีบจิ้มเข้ามาดู <laughs> ขอบคุณค่ะ
ฝนมา
ฝนมาแล้ว ฝนมาจริงๆด้วยมืดมาเลยค่ะ ฝนมา ฝนมา ปลาเยอะมาก อากาศตอนนี้เย็นมากเลยค่ะ เหมือนฝนกำลังจะตก แต่ว่ามัน <tsk> เมื่อคืนก่อนอยากให้มันตกแรงๆ มันก็ไม่ตก มันตกแค่ฉาก
ฝนมาแล้วไป ฝนมาแล้ว
ๆ ฝนมาปลากินมด สวัสดีจ้ะ จากออสเตรเลีย ขอบคุณค่ะ โอ้ยดูไกลเนาะ ปลานิลก็มีค่ะ มีหลายปลาค่ะ มีหลายปลา แต่ว่าอันนี้บ่อนี้ปลาแดงจะเยอะ
เหลือไว้บอกพ่อคงไม่ได้ไปแล้วฝนมาแล้ว
ฝนมา โอ้ฝนมาแล้ว เดี๋ยวไปก่อนนะคะ ฝนตกแล้วค่ะ ไลฟ์ต่อไม่ได้แล้ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ